สินเชื่อเงินด่วนชัยฤทธิ์ ลิสซิ่งนะครับ อนุมัติง่ายได้เงินไว รับเงินเต็มจำนวน ติดเครดิตบูโรก็สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน เอกสารน้อยเข้าเงื่อนไข รับเงินเต็มจำนวน ดอกเบี้ยถูกนะครับ กู้ง่ายกว่าของธนาคาร อย่างแน่นอน กู้ได้ทุกอาชีพนะครับ ดอกเบี้ยลดต้นลดดอกผ่อนจ่ายเป็นรายเดือน เป็นบริการสินเชื่อ รถทุกชนิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ หรือว่าสินเชื่อรถเพื่อการเกษตรก็มีนะครับ สินเชื่อรถแลกเงิน สินเชื่อเป็นบริการจำนำทะเบียนรถ รถไม่ต้องจอด ไม่ต้องโอนเล่ม นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้มีชื่อว่าชัยฤทธิ์ลิสซิ่งสามารถ ตรวจสอบและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ทางเพจของเขาเลยนะครับ ชื่อว่าชัยฤทธิ์ลิสซิ่ง หรือว่า ติดต่อไปทาง LINE เพจ เว็บไซต์ของเขานะครับ ว่าสินเชื่อเขามีจริงไหมนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ มิจฉาชีพมักจะปลอมแปลงมาในรูปแบบของเพจปลอม LINE call center หลอกให้เรา ทำสัญญา มีค่าเอกสาร มีค่าโอนจองมัดจำต่างๆ นานา อันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับ <coughs> การจะยื่นกู้ขอสินเชื่อนั้น ต้องไปยื่นกู้ที่สำนักงานหรือว่าสาขาของเขาเท่านั้นนะครับ จะไม่มีแบบสมัครแบบทางออนไลน์ทางเพจ หรือว่า Facebook ต่างๆ นานาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นสินเชื่อพี่โกหรือว่า นาโนไฟแนนซ์จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตามกระทรวงการคลังมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ สินเชื่อนี้มีอยู่จริงมีหลายสาขานะครับ มีทั้งสาขาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ อย่างเช่นหนองบัวแดง วังชมพู เมืองปาน เมืองเลย ภูกระดึง หนองหิน โพทอง อ่างทอง นะครับ ข้อดีของสินเชื่อชัยฤทธิ์ลิสซิ่งก็คือ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ มีเพียงแค่สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ เล่มรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ยื่นกู้ง่ายกว่า ของธนาคารแน่นอน นะครับ ได้เงินไว เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ต่างจากของธนาคาร เงื่อนไขเยอะ เช็คแบล็คลิสต์บูโรเราด้วยนะครับ อันนี้เขาไม่เช็คแบล็คลิสต์บูโร ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่น อย่างเช่นแอปกู้เงิน หรือว่าสินเชื่อเกี่ยวกับ ธนาคาร สินเชื่อรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าสินเชื่อโฉนดที่ดิน ก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ 300 กว่าคลิป เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเข้าเงื่อนไข เพื่อเดือดร้อนเรื่องเงินไม่ต้องไปหยิบไปยืมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงให้อับอายนะครับ ถ้าสนใจก็ ฝากอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดี